มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า คั่วหน่อไม้ใส่เห็ดลมหรือยำหน่อไม้เด้อ วันนี้เฮายำแล้วเอาไปคั่ว นี่ เหมาะ บังเอิญตั้งกล้องบ่ได้อะเจ้า มากิ๋นกับ กำก่อ ผักอีตู่จ้ะ เปิ้นฮ้องผักอีตู่จ้ะก่อ อืม กิ๋นกับอันผัก ผักหนอง ก็คือผักกระถิน ผักอีตู่ กิ๋นกับไข่เจียว ยำหน่อไม้ เอาไปคั่ว เหมาะเจ้านี่ เหมาะขนาด ป้อแม่ปี้น้อง กิ๋นกับต้นหอมผักชี อุ้ย โอด เปิ้นฮ้องโอด เหมาะ นี่มันจะมีหยังนะ มันจะใส่ห้าใส่หยังนะเจ้า บ่ได้ใส่ห้า ใส่แต่เกลือ ผงปรุงรสเหีย กระเทียม หอมแดง พริก โอดปะโอด เนาะ ลำเจ้า กำก่อของคนเหนือ ทางอีสานเปิ้นฮ้องผักอีตู่ เหมาะเจ้า ใส่เห็ดลม ลองเอาไปยำผ่อเด้อ ลองเอาไปเยียะผ่อเด้อ ยำคั่วลำ ใผมีน้ำปูก็ใส่น้ำปู เหมาะเจ้า ลำขนาดป้อแม่ปี้น้อง กิ๋นกับผักหนอง สมเหมาะ เนี่ยเจ้า ผักกระถิน อร่อยเลิศในปัตตภี เอาหยังมาแลกก็บ่ยอมแล้วเจ้า เจ้านี่ ไปก่อนเน้อ ป้อแม่ปี้น้อง สวัสดีเจ้า